ขณะที่เรื่องของเรามีอะไรจะบอกไหม
เรื่องของเรา ก็ จริงๆแล้วคือ มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันส่วนตัวนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมก็มีเรื่องบางอย่างที่ผมคงจะเคลียร์ที่บ้านนะครับ มีเรื่องบางอย่างที่หลายๆคนก็คงจะเข้าใจผิดกันด้วยนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเคลียร์ก็คือเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ผมกำลังจะบิวรายการทำมอเตอร์ไซค์อยู่ครับซึ่ง จะมีพิธีกรทั้งหมด4คนนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากบอกคือการที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์และกอดเอวเนี่ยครับมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าซ้อนผมเนี่ยเป็นผู้ชายก็ต้องกอดเอวเหมือนกันครับ แต่ว่า เรื่องที่ควรจะพูดนะครับจริงๆแล้วผมว่า ผมต้องรักษาคำเป็น เขาเรียกอะไรครับคำสัญญาของผมนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ที่บ้านนะครับไม่ใช่บอกว่าทุกคนไม่ต้องมาช่วยเคลียร์ครับ ตอนนี้เรื่องไปกันใหญ่แล้วช่วยกัน ติและก็อาจจะต้องใช้คำว่าด่าอย่างเงี้ยครับในโลกโซเชียลอย่างเงี้ยครับมีพี่ๆหลายคนแนะนำว่าผมต้องแจ้งความเพราะว่ามันมีการที่จะต้องใช้การใช้คำที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากอย่างเงี้ยครับ แล้วมันมีกฎหมายชัดเจนว่ามันผิดกฎหมายอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ายังไงครับผมทำอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องที่มันผิดนะครับในสายตาของประชาชนเพราะผมเป็นคนของประชาชนนะครับก็อันนี้ผมขอโทษนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยผมคงต้องเคลียร์ที่บ้านนะครับ
ก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวที่จะไปขอจัดการ
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
มีบางคนที่อาจจะตกอยู่ในกระแสพาดพิง แล้วอาจจะทำให้เขาเสียหาย
ครับ
เห็น ปีเตอร์ก็อยากจะยืนยันให้เขาด้วยว่าไม่มีอะไรนะฮะ
ครับคือจริงๆแล้วก็คือ